การฆ่าเชื้อวัสดุพิมพ์ปาก บันทึกรอยกัดและเครื่องมือถอดได้ ล้างทำความสะอาดวัสดุพิมพ์ปากด้วยการผ่านน้ำจากก๊อก สะบัดน้ำส่วนเกินออกเบาๆ แล้วอาจเลือกใช้วิธีแช่ จุ่ม หรือสเปรย์พ่นด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อ เช่น Quaternary Ammonium Compound ผสมแอลกอฮอล์ โซเดียมไฮโปคลอไรต์ หรือไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์เบส หรือน้ำยาอื่นที่เหมาะสมตามความเข้มข้นที่บริษัทผู้ผลิตแนะนำให้ชุ่ม ทิ้งไว้ 10 นาที จากนั้นล้างออกด้วยน้ำก่อนนำไปเทแบบหลอด ฟันปลอมหรือครอบฟันที่ออกจากปากผู้ป่วย ฟันปลอมอะคริลิกแช่ในน้ำยาโซเดียมไฮโปคลอไรต์ 0.5% นาน 10 นาที ครอบฟันแช่ในไอโอโดฟอร์ หรือ Quaternary Ammonium Compound ผสมแอลกอฮอล์ จากนั้นล้างออกด้วยน้ำก่อนนำไปในห้องปฏิบัติการ